รีวายสวัสดีค่ะกลับสวัสดีสำหรับเหล่านักช็อปทั้งหลายต้อนรับกับบรรยากาศวันหยุด สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กันที่นี่โรบินสันนครศรีธรรมราช สาขา สอง สาขาหัวถนน สาขาศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครศรีค่ะ รายงานตัวกันตรงนี้ MC แหวนพันธิวาอินทสาค่ะ อยู่กันที่เคาน์เตอร์แบรนด์รูปแบบของตัวงานยีน ภายใต้แบรนด์จากรีวายค่ะ ตัวงานจากรีวายโซนชั้น สอง ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ แวะมาดูกันก่อนเพราะว่าวันนี้เราจัดตัวโปรร้อนแรงมากๆ ลดตัว product สินค้า Special Price เฉพาะรุ่นให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับสิทธิ์ได้ตั้งแต่ชิ้นแรกช็อปเพิ่มเติม สอง ชิ้นเป็นต้นไป เรามี on top เพิ่มเติมให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่างหากด้วย อาจจะมีตัว product บางรุ่นค่ะสำหรับเหมือน ห้าศูนย์หนึ่ง แบบนี้ค่ะ ก็จะไม่ลดเนาะรุ่นไหนที่ลดให้สังเกตตัวป้าย มีป้ายสีแดงๆโฟกัสกันเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเองพออกพอใจรุ่นไหน หยิบจับตัวกางเกงมา งานกางเกงยีนตัวละ สามพัน บาท เหลือราคาแค่เพียง หนึ่งพันห้าร้อย ดีไหมคะ ดีเนาะ หยิบเสื้อขึ้นมาตัวหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบ แล้วมันลดราคาอย่างที่บอกกันไปคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือราคาประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทไหมเนาะ ประมาณนั้น ได้สองชิ้นยัง on top เพิ่มเติมให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ สะสมคะแนน The One ได้ตามปกติ ใครมีคะแนน The One อยู่ในมือนำมาแลกนำมารับนะคะ ในสิทธิ์แลกซื้อได้ตามปกติ ทั้งนี้เองก็จะเป็นตัวโปรอยู่ที่อ่ะตัว point แปดร้อย เนาะ point แปดร้อย ใช้แทนเงินสดได้ หนึ่งร้อย บาท รายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะ ใครเองได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ค่ะ สามารถตามเสียงตามสายมา จะเจอกับน้องแหวนและทีมงานกันได้ คุณผู้ชายสวัสดีค่ะ แวะดูแวะเลือกตัวงานยีนกันก่อนกับตัวงานจากรีวายโซนด้านหน้าลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้มีตัว product โซนด้านในเอง บางรุ่นอาจจะไม่ลดต้องกลับขออภัย ที่อยู่ในหุ่นตัวโชว์นี่คือลดหมดเลยนะคะ ตัวนี้เอง เป็นตัว product นะคะ ทั้งนี้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวราคาแบบลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นงานกางเกง อุ้ยกางเกงน่ารักนะคะ เดี๋ยวนี้คือต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์ในการแต่งกายแต่ละคนแตกต่างกันเนาะ อันนี้อาจจะเป็น MC เองเนี่ยก็อาจจะเป็นรุ่นใหญ่นิดนึง ใส่แล้วนะคะ ก็อาจจะไม่สวยเพรียวเหมือนกับวัย teen ก็ว่ากันไป แวะมาดูกันก่อนได้นะคะ ตัวนี้ก็ลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แอบดูราคาน้องนิดนึง ตัวนี้จริงๆนะคะ น้องจะอยู่ที่ราคา สองพันเก้าสิบ บาท ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้องเหลือราคา หนึ่งพันสี่สิบห้า บาท ราคา หนึ่งพันสี่สิบห้า กางเกงหนึ่งตัวใส่งานได้นะคะ อายุการใช้งานใช้งานได้นาน แล้วดีไซน์โดดเด่น คุณจะไม่รู้สึกเสียดายเงินเลย ถ้าเกิดสมมติว่าคุณซื้อในราคาเต็ม ทั้งนี้เองนะคะ จะดีกว่าไหม ถ้าคุณได้ในราคาแบบประหยัด